เฮ้ย ชีวิต ชีวิต ยิ่งกว่าลูกน้อยอีกนะคะ เข้าห้องน้ำก็กระโดดเกาะแข้งเกาะขาไปด้วย ไปหมดทุกที่อะ พี่แกเป็นอะไร ฮะทอง เป็นอะไรวันเนี้ย ตามจางดู เป็นอะไรลูก เป็นอะไร หึ กลัวอะไร จึงจึง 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 ตกใจเหรอ วันนี้แผ่นดินไม่ไหว ไม่ใช่วันแผ่นดินไหว ตกใจเหรอ กลัวเหรอ หึ กลัวใช่ไหม โดดใส่แม่นี่ไม่ธรรมดานะ แม่เจ็บนะ จะไปไหน อ่ะ ให้ดู ให้ดูข้างนอกมีอะไร มีอะไรไหม หึ ดูสิ ก็ไม่มีอะไร กลัวอะไร หนูกลัวอะไร วันนี้หนูเป็นอะไร คอแม่เป็นแผลหมดแล้ว โดดเล็บลง โอ้โห น่าตีจังเลย อ่ะ ลงไป ลงไป ลงไปได้แล้ว